สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบกับช่องฮักฐาคนปะคำ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเตรียมของไปต่างประเทศหลานชายสิไปต่างประเทศ มาเบิ่งว่าเตรียมอีหยังไปแน่จ้า นี่หลานชายสิไปเบนสิไปประเทศใดลูก
สวีเดน
ไปสวีเดนไปเฮ็ดอีหยัง
ไปเป็นช่างซ่อมรถ
ไปเป็นช่างซ่อมรถไปจักเดือน
6 เดือน
ไป6 เดือน ไปเขาเอิ้นว่าไปอีหยังนี่ลูก
ทำงานอยู่ครับ
ทำงานนี่หยัง <laughs> เขาไปแบบใดเขาก็ได้ไปแค่6 เดือน
เป็นสัญญาจ้างแค่นั้น
อ๋อสัญญาจ้าง6 เดือนแล้วเขาก็กลับมาแล้วก็ไปไม่ได้ติย้ำถ้าอยากไป
แม่น
เออเบนเตรียมหยังไปแน่มื้อนี้ปีละเที่ย เบนเตรียมหยังไปแน่
ก็เสื้อผ้าพวกอาหารการกิน
ใส่ใส่ป้าอยากเบิ่งอยากเบิ่งเบนเตรียม
เพราะว่าสวีเดนเป็นประเทศที่อยู่ไกลจากเฮา
อืม
ของก็อาจสิแพงแน่กว่าปกติ
อ๋อของแพงอยู่พุ่นก็เลยเตรียมไปจากเมืองไทยหลาย
ครับ
คนที่เขาไปเขาเว้าให้ฟังติ
แม่นครับ ของมันแพง
แต่บัดนี้เบนเตรียมอะไรบ้าง เสื้อผ้าดิโอ้อันนี้เป็น
พวกยาเฮานี่แหละแล้วแต่คนประเทศเขาเป็นประเทศที่เป็นเมืองหนาวเขาก็พวกแก้หวัดแก้หยังไป แก้ไอ แก้ไอเขา
ผ้าห่มคือพื้นหน่อยเถอะลูกมันสิอุ่นบ่ล่ะ
เขามีแจกให้เบิด
เจโอเขามีแจกให้
แม่นพาไปไม่อย่างไร
แล้วก็เป็นถุงเท้า
ของใช้ส่วนตัว
ของใส่ส่วนตัว ถุงเท้าสบู่นี่นี่นี่เบิ่งแนวกินสบู่
ครับ เป็นพวกนี้แหละ
นี่เห็นบ่พริกป่น
พริกป่น
พริกป่นจักโลน่ะ เอาไปจักโล
ก็เป็น2 โล
อันนี้สิซีลเรียบร้อย
ครับ สิ้นโดยบ่ให้กลิ่นมันออก
มีหยังแน่เบนเตรียมไปอะลูก
มีพริกข่าตะไคร้เอิ้นกูด
อันนั้นข่าก็เฮ็ดเป็นแห้งแล้ว
นี่ครับ
เอายกขึ้นมาโซ่ให้เพิ่นโซ่เนี่ยอันนี้คือหยังเนี่ย
ข่า
อันนี้ข่า
คือใบมะกรูด
เออใบมะกรูดก็ตากแห้งนี่
เอออันนี้เป็นใบกะเพรา
ใบกะเพราก็ซีลเรียบร้อย มันสิได้กินโดนบ่นี่เอามันมุนเหรอตัวนี้ลูกเอากินมันเตะ
ก็ตากแห้งครับ
มันบ่เป็นใบตัวนี้
บักฮุ่งตากแห้ง
อันนี้ก็เป็นบักฮุ่งตากแห้งบักมะละกอตากแห้ง
ครับ ขามเปียกเอาไป
โอ้ขามเปียก
ครับพวกเครื่องครัวเฮานี่แหละเอาไป
เออไปเคียงครัวเพราะว่าญี่ปุ่นมันแพงเตะ
ครับ
น้ำปูน้ำปลาหอมกระเทียม
แม่น
นี่เขาให้เอาขึ้นเครื่องจักโลล่ะ
นั่นแหละ นี่มันก็แล้วแต่ตัวแล้วแต่คนนำแต่ว่าของผมได้35 กิโล
โอ้เขาให้35
ครับ ตั๋วบินมันแจ้ง
พริก พริกแดง
พริกแดงพริกแห้งนี่แหละ
นี่
หอมกระเทียมผงชูรส
อันนี้ก็ตากแดดเด้
ครับตะไคร้
ตะไคร้ใบมะกรูดตากแห้งเบิดเอาไปกินคุณพี่น้อง
ครับ
แล้วก็ชูรสพุ่นนะห่อบักใหญ่ <laughs> เตรียมแต่ว่าเสื้อผ้ามีนิดเดียวแล้วก็ยุกยา
พาไปแค่สองชุด
เออเสื้อผ้าไปสองชุดแค่นั้น
แค่นั้น แต่ว่าชุดทำงานเขาแจกเบิด
คนที่สิไปทำงานรูปหล่อๆนี่แหละ ไปมื้อแลงก็สิมื้อแลงเฮ็ดอิหยังนะผูกแขน
ครับ
ผูกแขนอวยพร
แม่น
ให้
เดินทางวันที่
เดินทางปลอดภัย
เดินทางวันที่26เที่ยงคืนบิน
เราเดินทางที่26
ครับ บินเที่ยงคืน27
เฮาไปเฮาอั่นไปพุ่นจะฮอดจักโมงอ่ะ
บิน 12 ชั่วโมง แต่ว่าเป็นบินสองเที่ยว ไปลงประเทศดูไบก่อน ไปขึ้นอีกลำหนึ่งอยู่พุ่น
อ๋อ เด้
ครับ
เราไปนำกันจักคนนี่
ไปรอบนี้สามคน รอบต่อไปอีก เฉพาะคนอยู่บ้านน่ะสามคนอยู่ทางลำปลายมาศอีก30กว่าคน
โอ้ไปทั้งเบิด30
ครับ39คนรอบนี้
39คนรอบนี้
รอบหน้าอีก80กว่าคน รอบหน้าวันที่4
เอาอันนี้เบนไปก่อนหมู่แม่นบ่
ครับ
รอบเนี่ย
แม่น
อันนี้คุณแม่ เตรียมของให้ลูกชายมื้อแลงก็สิมาผูกแขน
ก็นี่ละข้าวของเครื่องใช้ไปนี่แหละ พวกยาสีฟันสบู่ใส่ต้นตัว
ถ้าเฮาซื้อญี่ปุ่นมันแพงติ
ครับ เป็นประเทศห่างไกลจากประเทศเฮาเป็นหมื่นกว่าโล มันมีของไทยอยู่แหละแต่ว่ามันแพง อันใดที่เฮาเอาไปได้เฮาก็เอาไปครับ
อืม มันก็เลยเตรียมไปแต่พี่
ครับ ประหยัดเจ้าของไปนำ เพราะว่า
เพราะว่าไปหาเงิน
ร้าน ร้านอาหารไทยร้านขายของไทยห่างจากที่พัก300กว่าโลเพื่อ
ปาด
สิมีเวลาไปก็โดนสิเดือนหนึ่งก็จะ
เฮาก็เลยต้องเตรียมไปอันนี้เฮากะว่าที่เฮาเตรียมไปนี่เฮาสิกินได้โดนปานใดล่ะ
ครับ ไปแค่พ้นสักเดือนแรกก่อนเดือนต่อไปยังเข้าไปหาซื้อของเอา
อ๋อเอาไป อันนี้กะว่าให้กินได้เดือนหนึง
อันนี้คือดี
มีฮอดเนื้อแห้งพุ่นเด้
มีบักขาม
ครับ
เนื้อแห้งบ่ทันได้เอามาแพ็คแม่นบ่
แค่แล้ว
แพ็คแล้วครับ
ใส่
นี่
โอ้ยอันนี้เนื้อแดดเดียว
ถ้าต้องซีนไปว่าท่านเขาตรวจหมาเขาสิได้กินนั่นนี่
อืมห้ามให้มีกินพี่สิเอาขึ้นเครื่อง
เขาให้เอาตามนี้ ครับ
สำหรับคนขึ้นอันนี้ได้กะทั้งเบิดทั้งเสื้อผ้าทั้งแนวกินแนวอยู่นี่ก็คือ35โลติลูก
ครับ ครับส่วนกระเป๋าตัวนี้โหลดใต้ท้องได้แค่35แต่กระเป๋าพายเป้ก็โหลดขึ้นเครื่องได้อีก7
อืม
โล
โอ้กับกระเป๋าพายเฮาขึ้นเครื่องอีกต่างหาก
ครับ
เดินทางวันที่
วันที่26
26
ครับ
ไปเข้ากรุงเทพมื้อใดนะ
เข้ากรุงเทพก็26ตอน เนี่ยฮอดก็สิประมาณ4-5 โมงแลงเราก็รอขึ้นเครื่องเที่ยงคืน
อืมขึ้นเที่ยงคืนแล้วก็ไปลงดูไบ
ครับ ก็สิประมาณ4 โมงแลงครับฮอด
มันก็สิคือจังรถเมาจังแบบมันก็สิไกลหลายมันก็ต่อว่า
มันมีหม่องต่อมันบ่มีอันบินไปตรงบ้านเขาเลยติ
ที่ไม่ตรง
มันก็มีครับแต่ว่าเขา
ตรงใดขนาดนี้นี่คือความคิดที่เราเคยขี่รถทัวร์
พวก
เอออืม
ปกติก็บินเที่ยวเดียวฮอดวันนี้เขาเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนสายการบินใหม่ก็เลยเอาเป็นสองเที่ยวจังถึงเนาะ
โอ้ ติ
ครับ
แต่แม่ก็จะมาแจกกับเขา
เอาเขาเอาไปอยู่ติ
ผมยาผมยังเท่านี้แหล้ว
เขาเอาไป
เอาไปแค่
แค่
มือแรก
มือแรกเขาไป
ได้แค่มือแรกก็คือ
โอ้เขาเตรียมของไปมื้อแรก
ครับ
ไปได้กินมื้อแรกมื้อสองสิแหม่
อืม มา
กับพวก power bank ก็โหลดขึ้นเครื่องได้แค่ บ่เกิน32,000มิลลิแอมป์ แล้วแต่คนสิเอาไป
แล้วแต่คนสิเอาไปเอ้า
ครับ
แล้วที่หมู่ไปนำกันเขาก็เตรียมได้ส่ำเฮาติ
ก็บางคนเขาก็ได้แค่ 25 โลก็เอาของไปได้บ่หลาย
เป็นหยังเขาคือได้เตรียมน้อย
มันแล้วแต่คนเขาจะได้น้ำหนักหลายปานใด แล้วแต่ตั๋วเนาะ
อ๋อ ของเบนตั๋วหยังอะ
ก็ได้ 35 กิโล ตั๋วเครื่องบินน่ะ ก็บินนำกันแหละ แต่ว่าบางคนเขาก็ได้แค่ 30 บางคนก็ได้ 25
เขาคือจัดให้บ่เท่ากัน หรือว่าคนที่ไป
เขาก่อนเฉลี่ยกันไปเอา
โอเค เออ เอา เดี๋ยวเดินทางแล้วค่อยอัปเดตใหม่นี่
ครับ
เอา เก็บได้เลย ไปมันหมานโชคๆ
ครับ
ถ้ามาติดตามรับชมเนี่ยชีวิตอันสิไปรับจ้างต่างแดนนี่ <laughs> สิหมานบ่ สิได้เงินมาฝากแม่หลายๆ บ่เนี่ย
แล้วแต่ค่าเงินแหละ
ค่าเงินก็ขึ้นลง
ครับ ช่วงนี้
ธรรมดา ช่วงนี้มันลงแม่นอยู่ ช่วงนี้มันลง เงินลง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้อง ติดตามใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า